สาวจ้อยเอาเจ้าเลือกบัดนี้เอา
ปุกปุกปุก
เพราะว่าตัวนี้สุกกว่า
เอา
อืม
กลับกันได้บัดนี้
ต้อง
ลองเบิ่ง
เอามาเถอะ
บ่ซั่นต้องลองได้เดี๋ยวนี้แต่
อืมมา
เอา
ว่านั่นน่ะ
เอา
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้กัน
สวัสดี
อืม
สาวจ้อยว่าตัวนี้พี่น้องบ่าวบุญว่าตัวนี้ชุกเคิม
อืม
อันนี้ชุกแท้
อืม
เอา
บ่เพิ่นเพิ่นเห็นหมากงามจ้ะ
เออเนาะ
เป็นเห็นเหล่หุยดิ
ลองเบิ่ง
อ่า
เอา
เอาลองเบิ่ง
เบิ่ง
ทดสอบ
ทดสอบเบิ่ง ไอ้ อ่านบ่ได้สุก
ชุบเพิ่ม
อืมทุกเพิ่ม
ชุบเพิ่มนะ อืม
เฮ้ย
ยังไงก็ชุบเพิ่มนะ
เฮ้ย พอเบิ่งขวัญมันก็ยังพอฮู้อยู่
อ่า เห็นว่าเห็นว่าสีชมพูองตองอยู่
ยังบ่ทันชุกคักปานใด มันบ่แรงจังติ
อ่านี่
โอ้
เ
เห็นบ่
โอ
ออโอ้ยซ้ำนี้แล้วบักหมู
้ โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็ อยู่ที่บ้าน สาวจอยคือเก่าพี่น้องเนาะตอนนี้พี่น้อง ทางช่างเพิ่นกำลังขึ้นโครงหลังคาให้ ทางสาวจอยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะไปเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ โดย คือว่าจวดจ้าดจะได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางเอ่อสุมเพิ่นก็ได้ ยามเช้าๆเนาะอ่าเพิ่นมาพี่น้อง มาไวพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ บ่าวบุญอยู่เทิงพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวจ้อยขุด แล้วแล้วบ่ขุมพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อืม ไปอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แสดงว่าเพิ่นมาแต่เช้าๆพุ่นนี่นะ จังได้ประธาน
เด้อเด้อ
ฮะ
โอ้ยอาจารย์
สบายดี
สบายดี
มาแต่โดนแล้วบ่
บางนึงนี่แหละ
ฮะ
ไล่เรียกกันมา
อ๋อ
ไล่ก้นกันมานี่แหละ
อ๋อโดยซูซีกันเนาะ
<laughs> โดยแม่น
มีมีหยัง
นะ เพิ่นกำลังสิกินข้าวเที่ยงว่าซั่นข้อยเลยว่าไปเบิ่งปิ้งอยู่ในรถก่อน
อ๋อ เออเออ
อ่ามาเติมกันจ้อยๆเพิ่นทอดไข่
เดี๋ยว ข่อยมีมังมูข่อย
ฮะ
<laughs> ข่อยมีมังมู
มีหมู
เดี๋ยวมังมูมาผ่าจะเพิ่นกิน
โอ้ดีแล้วกินข้าวอิ่มกินของหวานตาม
อ่ากินข้าวกินข้าวอิ่มกินของหวานพี่น้องเนาะ
เนาะ
โดย
ก็ชุดซำนั้นแหละ
เออ บอกแล้วก็ไปเอามาก่อนเนาะไป
นะไปไปเบิ่งนำกันไป
ไปนำกัน
โดย ฮะ
เอา
เบิ่งหมกหมู
เบิ่งมังมูก่อน
เราเราว่ามีของหวานเราอ่ะ
โดยสบายดีเด
สบายด้ีสบาย
อเนาะ มาฮอดแต่โดนแล้วบ่
ก็หลายพอสมควรอยู่
อื
ในม้วนหนึ่งหน่อยติ
ม
ได้ม่วนนะ
ม้วนหนึ่งเลย <laughs> อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวไปเอาหมูก่อนโดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้ย่างกลับมาอันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะนะเอาหมกหมูก่อน อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาหมกหมูไปให้สาวจอยก่อนใบผ่าให้สร้างกินพี่น้อง นี่เด้เนาะ โอ้ถือว่า อ่ะ ของหวานๆพี่น้องกินข้าวแล้วเนาะ โอ้ กินข้าวแล้วกินของหวานอันนี้ฮะนะ สิกินข้าวเที่ยงบ่ทางสะพอ โดยสบายดีเด้อพอเด้อ
สบายดี
อ่ะเนาะมาแต่เช้าผู้บ่
แต่เช้าพุ่นนะ
อืมผู้ทางพอบุญอยู่เทิงผู้ สบายดีเด้อพอเด้อ โอ้ อ่าอ่ะ กำลังตอกอันนี้เอาไปให้สาวแตวผ่าพี่น้องเอ้ยมาให้สั่งสร้างกินเนาะ หมังมู ทั้ง เฮา ก็กินน้ำนี่แหละเฮาก็ได้เนาะ โอ้บ่าวยาวสบายดีเด้อบ่าวยาว โดยสบายดีคือกันพี่น้องเนาะ อาจอย หมังมูเฮ้ย
โอ้
นี่โอ้โตหนักแท้เลย
ได้ กินน้ำกันเด้อ
โดยโดยจักสิสุกหรือสิดิบพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาเบิ่งน้ำกัน
บ่ได้เจาะ บ่ได้เจาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวกัน
ยามนี้ มังมูยังบ่หลายแพงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อมากละสามสิบพันอันนี้นะ
มาเตือนลาย
มัก เบิดเดือนนี่น่าน่าสิเอ่อถูกลงน่าสิมากสิบห้า พี่น้องเอ้ยส่ำนี้เพิ่มมากละสิบพันเขาคิดว่าเนาะ อ่ะทอดไข่ให้สร้างบ่เฮ้ย
เลย
อืม โอ้ตำแจ่วบ่
เดี๋ยวกัน
หอมกรุบๆพี่น้องเอ้ยเนาะแจ่วอัน อ่ามักพริกเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยว
บ่เตียงใส่หยังแน่
ฮะ
ว่าบ่เตียงใส่หยังแน่
ถามสูตรบ่
เลย
เออนี่เราใส่ อันนี้ เราบ่เราใส่อันนี้แล้วก็แป้งนัว
อันนี้
เท่านั้นแหละเราใส่
อันนี้คือสิบ่ใส่นะ
เกลือใส่น้อยหนึ่งก็ได้ยันคะแนนจะใส่หลายมันก็เค็ม เออใส่จักเล็กจักน้อยเอออยากได้สูตรบ่เตียงนะนี่เนาะ
เลย
ต้องต้องไปเบิ่ง YouTube แล้วย้อนเขาไปเบิ่งอีก เพิ่นว่า บ่บ่เตียงเราใส่หยังแหน่ว่าตำอันตำแจ่วบักพริก
ไผ
บ่เตียง
เจ้าจอย
สาวจ้อย
เจ้าจอยอยากได้สูตร
เลย
<coughs> โอ้ย
อืม อาบแล้ว
อาบแล้วบ่เอ
เลย
เออเราบ่อาบน้ำติ
อคือเดี๋ยวบ่ทันอาบนะบ่ยันว่าเจ้าบ่มีเวลานะยันเพื่อเพิ่นมาแต่เช้าเนาะ
เลย
อาสาวจ้อยอะ
อืม
มีทั้งปิ้งหมูปิ้งตับหยังโซชูสร้างกินได้เด้อ
อืม
เลย
อ่ากินข้าวยามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
ขอน้ำกันเด้อ
โอ้ยฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะ
อบมื้อนี้ร้อนเนาะ
อืม
อากาศแบบอบอ้าวพี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกนี่แหละเนาะ
แม่น โดย
อืม
ซื้อมาสู่สร้างเพิ่นแตงโมน้ำบ่อาจารย์
มาแตงโม
อู้คักแท้นี่เนาะ
ข่อยบ่ฮู้ว่าสิสุกหรือจังใดข่อยย้านบ่สุกดอกเขาว่า ฮะ เจ้าว่าแนวใดกุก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 
ขวัญขวัญเพิ่นยังบ่ทันได้นั่นซั่นติ
เนาะขวัญยังบ่ได้ตายได้ตีซับ โอ้ยได้
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง
ได้กินมังโมอันดิบแท้ๆเขาว่านี่
อืมซั่วเอาเท่านั้นแหละคันมันบ่สุกก็ได้
โอ้คักเลยเด้เนาะ
เนาะสาวจ้อย ซั่วนี่ก็แซ่บได้นี่
อืม สั่วแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น อ๋อสีสันเพิ่น
ยามนี้นะ คน
มากเท่าไดอาจารย์นี่
มาละสามสิบ
มากละสามสิบ
มา
บ่ว่านี่น้อยสามสิบ
มาละห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย
แต่บ่ได้อยู่บ่
อยู่นี่แหละเจ้า
อืมอืม
เฮ็ดหยังน่ะ
คือว่าแล้วมันมันมันเพลีง
สบายด บาบุญดอยเนาะ
เนาะ โดยสบายดีบ่บุญ
โอ้
อ่า
อ๋อเราทอดเองบ่มื้อนี้น่ะ
ฮะ
แมนเราทอดไข่เอง
สบายดีเด้อสแตล
เลย
งานนี้เราอ่ะต้องพึ่งสูตรบ่าวเตียงตามอัน อันบักพริกเราถามเขาว่าบ่าวเตียงเราใส่ยังไงวะ
อ่ะ
สาวจ้อย
อ่า
เลย
ว่าไม่มึงเด้อ
อืม
เออว่าไม่มึงเด้อ
อืม
เพิ่น
เออ
ไผ
อืม
อืม
เพิ่นของเพิ่น
มีแนว
เอาเจ้าถามว่าเจ้าทอดเองบ่
เจ้าบ่
เอ้ยข่อยได้
เอ
เอ
อืม
อ
เออ
อเจ้าอยู่มัด
ปินวับอยู่
เออ
เนาะ
เออ
โอ้
กินปับเราเกือบบ่ได้กินข่อยก็ได้
คักได้เนาะโอ้
เออ
อ่านะอย่าไปห้อยโอ้ยา
พี่น้อง
เออ
เรียบร้อยรถตัวน่ะ
ต้องปีนอีกบ่
เออ
บ่เดี๋ยวมันสิผิดใจกันกับช่างเนี่ย
เออ
อยู่บ่
ผิดใจกันตรงเวกเนี่ยเพิ่นกำลังหิวอยู่
เอาเอาตำเจียว
อืม ตำแจ่วไอ้อยากออกคล้ายๆคือซีฟู้ดเนาะ
บ่มีมักนาว
โอ้ก็มีหมักนาว
มังนาวบ่มีเนาะสะจอย
แต่ว่าจะตำเต็มว่านเนี่ยมันมีหมักนาว
โอ้ย
นี่
เนี่ย
นี่อันนี้ก็คักคือกันได้นี่เนาะ
มันต้องมีหมักนาวเด้
ตำหมักแตงกับขั่วไข่ป้าโต้
ตำหมักแตงนี่ค่อยบ่ค่อยมักปานใด มีแต่หมักถั่วค่อยมัก
อืม อ
นี่ทือดไข่
ม จะมาหมักถั่วทอดไข่ติ
แม่น แตงนี่เหยียบปานใดก็
อืม
บ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่บ่คือว่าแล้วมัก
บ่แซ่บเลย แม่น
มันอยู่รับคนต่ำบ่
บ่คือกัน
บ่มันจะจาง
น้ำมันหลายบ่
น้ำมันหลาย
เอาไปใส่เกลือ
เพราะว่าตำบักหุ่งข้อยว่าเนาะ
บ่แซ่บเกลือก็มี
นี่เสื้อคนนี้นะ
นะ
ตำบักหุ่งทอดไข่
อย่าเถียงดิ
โอ้
เออ
ก็เนี่ยมันแซ่บเนาะ อืม
เอ้าพอ
เรียบร้อยบ่
อืม
อันตำตำเจียวจ้ำบ่โอ
เรียบร้อยนะ เออได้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 
้ข่อยก็นึกว่าเจ้าตำเจียวมัน
เอาเอา
อืม
พาพางูนี่พาแม่
นั่นนะ
รุ่นนำกันบ่
เบิ่งไม่เฮยอันอ่า
รุ่นกันนะ
อ่า
ค่อยๆแช่เจ้าเบิ่ง เจ้าว่าชุกบ่
เจ้า เจ้าว่าระหว่างหมากนี่กับหมากนี่ตัวใดสิสุก
มานี่ มานี่ลิฟ
ให้เจ้าเคาะเบิ่งโลดบ่บุญ เออ
มานี่ลิฟ มานี่ชุก
เบอร์
เอ้าเสียงมันพาว
ตัวนี้สุกบ่แห้ง
อ่าสุกเฮิม
สุกเคิมพี่น้องเอ้ย
บ่ให้นี่ให้ให้ให้เบิ่งขวัญมันก็ได้กันเนาะ
อืม
เพราะว่ามันมันยังใหม่เด้เขาเจ้าบิดมาใหม่ๆเลยเนาะ
เอาพาพาตัวไหน
ต้องให้จ้อยลองเบิ่ง
นี่อันนี้อันนี้สุกอันนี้นะสุกแม่นความบาบุญเพิ่นว่า
อืม
นี่
เบิ่งพักครับอยู่ปาก
เฮ้ย
ทางตัวนี้
ปักปักปัก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้ได้
อืม สาวจอยเอาเจ้าเลือกบัดนี้เอา
ปุกปุกปุก
เพราะว่าตัวนี้สุกกว่า
เอา
อืม
กลับกันได้บัดนี้
ต้อง
ลองเบิ่งอ่ะ
เอามาเถอะ
บ่ซั่นต้องลองได้เดี๋ยวนี้คัน
อืมมา
เอา
ว่านั่นน่ะ
เอา
มา
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้กัน
สวัสดี
อืม
สาวจอยว่าตัวนี้พี่น้องบ่าวบุญว่าตัวนี้ชุกเคิม
อืม
อันนี้ชุกแท้
อืม
เอา
บ่เพิ่นเพิ่นเห็นหมากงามจ้ะ
เออเนาะ
เห็นแหล่หุยดิ
ลองเบิ่ง
อ่า
เอา
เอาลองเบิ่งว่ะ
เบิ่ง
ทดสอบ
อืม
ทดสอบเบิ่ง ไอ้ อ่านบ่ได้สุก
สุกเฮิม
อืมทุกเพิ่ม
สุกเฮิมนะ อืม
เฮ้ย
ยังไงก็สุกเฮิม
เฮ้ย
เฮาเบิ่งขวัญมันก็ยังพอฮู้อยู่
นะ อ่า เห็นบ่เห็นบ่สีชมพูองตองอยู่
ยังบ่ทันสุกคักปานใด มันบ่แรงจังติ
อ่านนี
โอ้
เ
่เห็นบ่
โอ
ออโอ้ยซ้ำนี้แล้วบักหมู
้ โอ
กระสุกเฮิมบ่อยู่
้
อืมเสเสสุกบัดกาบ
เนาะ
อ่ะ
มันก็บ่ได้แล้วบ่บุญ
อืม สุกเฮิม
ซ้ำนี้แหละ
สุกเฮิมสุกเฮิม
อันนี้
เอา
บัดเท่านั้น
มาตัวแหลมๆนะ
คือเปลือกใหญ่แต่ติ
มีเรื่องไงนะมาทดลองมันก่อน
โปโต
ลองเบิ่ง
อ่ะ
อืม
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 อืมทำนี้น้อย
อืมอืม
ทำนี้น้อยเลยดิ
อ๋ออันนี้มากมากที่ซะจอย
เออ
อืม
อันน่ะ
เลือก
เลือกเนาะ
ว่าสุกเฮง
อ่าว่าว่ามันสุกแห้งเราอะพี่น้องเอ้ย
อื ม เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอามากนี่บาดนี้เนาะ
เบิ่งได้ปาดมือได้
เบิ่ง อืม
ย่านอยู่
อืมเสียวแท้ๆมีดก็ได้
จะน้อยว่าสีมังมูกับเลือดเอาสีไหนโลแล้วเจ้า
อืม จนว่าบักหมูบ่สุกเลือดท่า
อืม
เป็นอะไรบาบุญ
บ่แม่นเนาะ
เออเอออยู่เนาะ
บ่มัน
ส้ม
หวานอยู่บ่
สม
ๆบ่หวาน
ยังบ่ปานใดเนาะ
ๆบ่หวาน
มา
เพราะว่ามันยังสุก
เพราะว่าก็เจ้าปิดมาใหม่เด้
มา
มันยังบ่อันนั้นปานใด เนาะ
อืม
ขนาดบ่หวานเด้
ดีแล้วมันมันบ่หวาน
บ่บ่หวานเดียว
บ่
มันบ่หวานดีแล้วมันจะบ่เจ็บคอ
อืม
มา
เนาะแบบว่ากินแบบออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆหน่อยนึง
แม่น อืมลองดูซะจ้ะ
ใช่เบิ่งค่อย
แล้วลองมึงดูอ้าวลองเบิ่ง
เบิ่ง จักเสียง
ลองเบิ่ง
เออ
ชิมก่อนพี่น้องเอ้ย อืมหวานบ่แห้งปานใด
พอดีแล้ว
พอดีพอดี
ดีแล้ว
ถ้าหวานแห้งมันจะเจ็บคอ
ตัวนี้นำบ่
เอา
นี่ของบาบุญนี่นะ
ลองเบิ่ง
ลองดูบ่เอาลองมึงจักยิ้มหนึง
ตัวนี้น่ะมันสิฟูแน่นอนนึง
อืม
เนาะ
มันพอๆกันนะข่อยว่า
เฮ้ยเฮ้ย เอ้า
เอา
อืมอันดีเด้
ซ้ำกัน
อืม
อืมหมึกมูนปิดรุ่นเดียวกันเจ้า อันน่ะ
ไป
คำว่ามันสีนั่นมันมันสีเหี่ยวแรดนี่ข่อยเบิ่ง
แดงกว่าบ่
เบิ่งเด้อ
เหี่ยวแดดสิ
เฮ็ด
เอิด
โอ้โอ
เฮ้ย้
ตัวนี้ชุกชุก
แดงกว่า
แหมแดงกว่านี่แดงกว่านี่
ชุกตัวนี้นะ แดงกว่าตัวนี้นะ
อืมหน่อยนึง
อ่า
บ่อยู่มันสิออกฟูๆตัวนี้นะ
เนาะ
โอ้โห
แบบเวลาเขาขอมันจะกุ๊กกุ๊กกุ๊กเนาะ
อ่า
อืมแหลมแหลมแหลม
นั่นแหละโอเค
อืมเอ
ตัดสิน
อืมไป
อ
แล้วสรุปแล้วเรื่องเลย
เออตัวนี้ก็ใส่ถุงไว้ก็ได้ยันว่ามันลายแล้วก็
เนาะมาพี่ก่อนบาดนี้
อืมย่าอันนั้นเนาะ
เออ แม่นไว้สู่บักหลากินน้ำ
แต่ อืม
อืม บักทึกหน่อยไปทางใดไปกับประตูเพิ่นติ
อืม โอ้
เออนั่นแหละพอดีแล้ว
อืม อืมพอดีแล้วเอาไว้ให้บักหลาแล้ว
มีแต่ว่ายกตัวนั้นรับไปก่อน นี่
อืม
ข้าเข่านี่แต่ตัวนี้ก็ไว้ตบท้ายตัวนี้
นี่ นี่
เออหาเนี่ยมาปิดไว้ก็ได้เดี๋ยวจอย
อืม
ตกตุย ตกตุยด้วยเออเอาตัวนี้ไปก่อนเออที่เก่าไปแล้วบ่
อ่ะ
เออ
เนาะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
ก็ ได้เวลากินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
มา
ทาง
ทอดไก่ปิ้งไก่
พ่อสร้าง กับ
เออใส่ใจในทุกขั้นตอนในการทอด
ทีมงานเพิ่นเนาะ
อืมแหมห้อยๆบ่มีขี่มือดอก
ฝีมือล้วนๆ
ขี่มือขี่มือสาวจ้อยนั่นล่ะ
อืม
อ่าเฮ็ดไปซัง
ฝีมือกับทอดนวดกับไข่เลย
อืม
เออ
โอ้คักติ
นัวเลยบาดนี้
นัวเลยน้อง
เนาะ
ทอดไก่ทอดกาพี่น้องกันเนาะ
เลย
อืม
ทอดไก่ทอดกา
มาไหนพอเลยเอาล้างมือแล้วเด้อ
มาได้มามามาไว้ก่อนนั่นไว้ก่อน
ลงมือเราได้ ลงมือเราได้บัดนี้ได้
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ดำเนินต่อเลยบ่
ไว้ก่อน
เอาสิครัวกบกินบ่นะ
นะ
บ่จีอันน่ะ
ไปแล้วว่าน้อยทิ้งได้บาดนี้
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว ให้ทางซุมพอสร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่ามาก็ถึกจังหวะแบบ มันเที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นพักเที่ยงกินข้าวเนาะ เพิ่นขึ้นได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเหลือแต่วาง อ่าไม้เนาะอ่าเห็ดโครงมันพี่น้องก็คือคือคางเงี้ยเพิ่นก็ใส่แล้วหมดแล้วเนาะ อ่าพี่น้องบ่สิอยู่ด้านนี้ด้านนั้นด้านนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะครบเรียบร้อยแล้ว มากลับมาเบิ่งอันนี้เพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย ห้อง โอ้ อืมขุดได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า จวดจาดอยู่พี่น้องเอ้ย ทาง <coughs> สาวแต๋วเพิ่นนี่นะ เบาไล่คือบ่เห็นเบาไล่เนาะพอ อยู่โรงเรียนบ่
จังหวะคือบ่เห็นผ่าน
มื้อนี้บ่ได้เห็นบ่
เห็นรอบแต่เช้า
อ๋อรอบเช้าบ่
แม่น
เอ
พออยู่เอาไม้ค้างไม้คือขึ้น
อ อืม โอ้ยันเพิ่น มีเวียกเนาะพี่น้องเดี๋ยวจังสิโทรหาเพิ่น
ปล่อยกันโทรลมเพิ่นก็เลยว่า
อืม โอ้หมังมู อ่ากินครั้งแรกเลยเฮาก็ได้ของปีพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ปอเราชิมหมังมูก่อนเลยได้เถอะพอ
เออมามามา
ถามหมู่ตามคู่สี
กิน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 
สีสันในการ
เนาะ
อ่า
ทอดไข่นี่บ่ใหม่บ่
ให้ให้ทอดนะ
ชิมเบิ่งครั้งแรกเอาเลย
ก็ถามเอาถามก่อนว่ามันงามก่อนบ่
เจ้าหั่นแหละ
กินเบิดน่ะกิน
เจ้า
จำนี่ได้
เจ้า
แม่น
เจ้านะตอนนั้นกินเนาะ
อืม
บ่ใหม่แล้วก็
เอ
อืม
บ่บ่สุกเกินไป
อ
โอ้สาวแต๋วเลย ใจดีดีหรอ
โอ้แม่นบ่
แม่น
โอ้โห
ไปเอง อ่าเจ้าจ้อยเพิ่นยกให้เนาะ
บุรีกับถ้วยแล้วเนาะทอดไข่
พอดีได้บ่
พอดีหวาน
เพราะว่ามันอันนั้นเด้มันอันนั้นแห้งเด้มันสุกแห้งเด้ตัวนี้
เขาเบิ่งรถในคลิป
หวานหวานจะจ่วยติ
ว่าได้กินหมูกับ
เออปอพอโตกินมังโมกับข้าว
คนกลุ่มเลยเฮ้ยเบิ่งรถในคลิปไปนี่
บ่เพิ่นว่าแม่นแท้กินหมู
โอ้เจ้าจ้อยรอรับรถนั่นน่ะกับสิกลับหัวน่ะ
อืม
เอาเอานัวหัวม่วนกินให้แซ่บๆแล้วบัดนี้เด้อ
จำหลายๆพอเจียวนะ
กินแล้วเศร้าอยู่นี่
เอาซีมหน่อยเอาเจียว
มันสิ รสชาติมันสิแตกต่างกับตัวสุกอ่าแห้งตัวสุกบ่แห้งพี่น้องเนาะ
กินน้ำก่อนเนาะอยู่ดีเองเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อต้องมีงานต่ออีกเนาะ
กับข้าวกับน้ำก็สิมีทอดไข่แล้วก็ปิ้ง
นี่เป็น
อ่าอันนั้นพี่น้องเอ้ย
บ่เคยถามจักเทื่อเนาะ แล้วก็คือสิบ่มีไปถามหรอก เป็นไอ้น้องกันบ่หรือว่าเป็นหมู่คู่กัน ข้างๆเลย
เออคนที่ว่าเขากับได้ญาติที่ว่าเอาพี่น้อง ทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่น้องทั้งเมีย
อืมญาติพี่น้องทางเมียก็คือแบบ เพิ่นนี่เป็นในนามลุงหรือว่าพ่อเฒ่าบ่พ่อ
พี่น้องทั้งพ่อ
อ๋อ
นี่พี่น้องทั้งแม่
อ๋อ
แต่ผู้นี้คันสิเว้าอย่างหนึ่งก็มันเคยกะ ในนามของเป็นอ้าย
อืม
ห้องเพิ่นก็ลุง
ห้องลุงเนาะ
อ้ายเคย
ห้องไอ้เคย
ลุง
ห้องลุงเนาะ
ลุงก็ได้ ในนามแบบว่าเป็นอ้ายเมียบ่
เป็นไอ้เขา
อยู่อยู่ห่วงเว้ยไอ้น้องกันเบิ่นให้นับถือกันไปเนี่ยเอาคนเฮา เจ้าเบิ่งข่อยข่อยเบิ่งเจ้ากันไปแบบนี้แหละ
เฮ็ดงานมาร่วมกันตั้งแต่ปีแล้วนี่นะ
แต่เก่าเขาก็บ่ฮู้บ่ฮู้เลย
บ่เคยห่วมกันหากันห่วมกัน
หากระหวบครั้งแรกนี่บ่งานแรกนี่บ่
เพราะว่าเพิ่นว่าว่ามีมีงานแหละชวนกันมาเฮ็ดแต่เก่าเขาก็เฮ็ดกับพ่อเฒ่าผู้ที่ว่าเฒ่าๆนั่นแหละเพราะว่างานมันนึงมาก็หลายช่องมาเลยอยู่ในบ้านก็สร้างเพิ่นก็เฮ็ดตลอดตะกี้
อ่า
แล้วก็งานมันก็จะอึดแน่ก็เลยว่าอยู่ในบ้านตัวเองก็เลย พากันดึงกันเข้ามา
อืม ก็คือแบบทางซุมตะพรนี่ครับ อ่าไอ้สามคนบัดนี้ก็คือร่วมงานกันครั้งแรกนี่เนาะ
ครั้งแรก
อืมบ้านสาวแตวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เนาะ
พอบ่ได้เคยถามบ่ได้เทื่อนะ
แม่นแม่นแม่นเป็นได้อันสาว แตว หวานอยู่บ่
หวาน
ใช้ได้อยู่เนาะ อ่า
หวานเนาะ
หวานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าปะมันไว้ลายมือนี่
โอ้ไม่ได้ใช่
มันน่าสิไปชื่อมาได้
โอ้อยู่จะซื้อมานะ
อยู่เด้บ้านคอนแต้เด้บ่าวยาว อยู่น้ำมอง โดยคอนแต้เมืองจพร
อืม
แม่นแหละ
เคยไปบ่คอนแต้น้องเป็ดนะ
ไผเคยไปนั่นนี่
ฮะนัก ตักเซ่เซ่บุเฮียง
เจ้าบ่
ชาละวัดชาละวันทั่วมาแล้ว
โอ้เราไปทั่วแล้วเนาะ
ไปหาเจ้าบ่ได้ลงแต่ เอาไปบ่ได้ลง
ลง
ยามยามนี่มันยังบ่หลายมังโม มันมีน้อยๆก็เจ้าก็ขายแพงแน่
บ้านยัง
ลูกหนึ่งน้อยๆสามสิบพันก็เจ้าขาย
ตัวหนึ่งสามสิบพัน
แม่น
สองร้อยหกสิบ
สอง
อืมฮะ
แม่นสองหน่วยหกสิบ
อืม
อ่ามัน
ครับ หมักโม่นะถ้าไฟสิปลูกนะปลูกช่วงนี้แหละ
แม่นช่วงนี้ฮะได้กำไรอยู่พี่น้องเอ้ย
ได้กำไรถ้ามันจะได้ขายคนหมู่
แม่น แล้วก็ได้เปรียบพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมียส่วนข่อยแหล้วเพราะว่าสถานที่มันเหมาะแต่ว่า
เอาเจ้าล้อหมกว่าบ่ยาว
มันบ่ได้ย้อนมาเฮาบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านลูก
ครับ คือว่าแล้วเนาะแบบว่ามันมันต้องอยู่กับมันน่ะเลยได้พี่น้องเฮา
ลูก แม่ เมียก็
อืม
ปลูกนี่
เมียก็ติดค่าลูกค่าเต้า
อืม
ไม่เฒ่าไม่เฒ่าก็เฮ็ดเวียกคือกันนะมันเลย โอ้ย
บางคนน่ะได้หลายพี่น้องเพิ่นปลูกแต่
มันมีไปครัวเนาะ
แม่
มันมี
หัวปีเนาะ
ทำกิน
ไปครัวก็มันก็ได้อยู่
เขาปลูกในเดือนสิบคนนี้
โดยแม่นแล้วแม่นแล้ว
เพราะว่าน้องนั่งน้องซะก็มีเบิดข่อย
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็
ปลูกโม่นี่ได้เลย
อืมได้
เพราะว่าเราเคยปลูกอยู่เราเคยปลูกมาก่อนอยู่
คันเฮาเคยปลูกเฮารู้จักวิธีคั่ววิธีเบิ่งมันได้หมู่
อืม ได้ได้ได้
เคยปลูกอยู่
เนี่ยกายนั่นเนี่ยกายผู้จัดการทั้งหลายบ่เขาขายนะ
อืม
ตอนเขาปลูกนะหมากทำนี้ได้เขาปลูกตะกี้นะหมากทำที่เขานะ
บ้านยังก็ อืม
อืม
มากไง
มะม่วง
หมากสิบพัน
อืม
แต่
โอ้
แต่สามสี่ห้าปีมากอะหลังขึ้นหลังนะ
สม สมัยตะกี้หมากสิบพันคือบ่าวยาวเว้าอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม้ตอนรุ่น
ส่ำติบข้าวนี่
ปลูกพร้อมกันแต่ก็บ่เตียงตะกี้นะปลูกพร้อมกัน
เนาะ อืม บ่าวเตียงเราก็เป็นโอ้ เอ่อพ่อค้าขายหมากมูได้พี่น้องปลูกหมากมูขาย
แม่ ไปปลูกหมากโม่ปลูกหมากสลีหมากถั่วหมากแตง
อืม อืม
ครบเซตผักหญ้าขาหุ่น
โดย
ก็พอได้พอได้ซื้อกินอยู่นะ
อืม
แม่นแม่นหั้นแหละ
บ่ถือก็บ่ถือว่าได้เงินได้อะไรกับพอได้
อืม พอพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวว่าซั่นซะเนาะ
แต่ต้องเอาใจใส่เลย
แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่องงัว งัวนี่สำคัญเลยปลูกปัจจัยสำคัญเลย เอาสิเพ้อไปนอนบ่ได้เลย
อืม
ต้องนั่งเบิ่งเบิ่งคักนี่เลย
มันเห็นเขียวๆมันก็บุเขาแล้วติ
ว้าก็
เรียบร้อยเนาะ
ข้อยเคยโหลดมาแล้ว
อืม
โหลดยังโหลดโหลดนี่โหลดเอาเอาไม้ลงพื้น เอาพื้นลงเตาเนาะ
มา
เอาพื้นลงเตา บัดเดียวไปวันนี้บัดแรงก็โตนอยู่เขามา
อืม
มักเชอรี่ข่อยเบิดทองให้
โอ้ บ่าวยาวแล้วก็ อาชีพเก่าลาวเนาะ
เคยได้เคยได้ข่อยนะ
ปลูกหมากมูหมากสาลีขายพี่น้อง แต่เฮานี่ก็คือมีแต่เป็นผู้ช่วยพ่อและพ่อเราปลูกขาย
เออ
เราบ่เคยปลูกนำ
หากตอนข่อยปลูกนะมันใหญ่เลยของหมูเราบ่ได้น้อยแต่ว่าใหญ่
อันนั้นหรอก แม่นตอนตอนเราปลูกกับหมากคือบ่าวยาวว่าแหละหมากใหญ่ๆแบบนี้แหละ
แม่
แต่ว่าตอนนั้นเงินมันก็บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ
แม่
มันก็หมากละสิบพันนี่ก็พอส่ำสิกินพี่น้องเนาะ
ที่ปลูกนั่นโอ้ย ในอยู่บ้านอยู่ช่องนี่บ่ได้เห็นน้ำมูง่ายหรอก เป็นคนป่าอยู่ไร่อยู่นาพุ่นนะ
อืม
ได้ยินเสียงรถซื้อก็ดีใจแล้วตะกี้นะพี่น้องออกไปยามเด้
อืม
อืม
อยู่ไร่อยู่นาติ
อยู่ไร่อยู่นา
เออ
กี้นะ ไม่ได้เข้าบ้านนี่เลยกับหมู่บ้านหมู่นะ
แท้เลยต้องได้เผาดีแล้ว มันบ่น้อยบ่
ปะปะบ่ได้แล้วกัน
อ๋อบ่น้อยกินบ่ได้เนาะ
กินบ่ได้เลย
หวาน
เจ้าหักเจ้าฮอดบง
บ่ได้บ่ได้
หวาน
แม่
หวานครับ
มันหวานเนี่ยหวานเลยกินบ่ได้
ยัดบงหำใบหำหยัง
เอาหอกเอาหอกอยู่เนาะ
ทั้งมันทั้งหวานกินบ่ได้
อืม
เป็นได้บ่หน่อยคือละงอดละเงียดอยู่
อืม
<coughs> ยังบ่หายอยู่
คือปิดปากปิดหน้าหยังอยู่บ่
อืม
อ่าบ่อยากอันแบบ
อืม
บ่อยากแพ้เชื้อโรคเนาะ
อันเทิงหมู่นะบ่อยากแพ้เชื้อโรคหมู่
อ่ะดีแล้วเนาะ ให้ซุมพอสร้างเพิ่นกินข้าวแล้วก่อนเนาะพี่น้องจัง อ่าว่ากันใหม่เนาะเดี๋ยวจัง พามาเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะโครง <coughs> หลังคอหลังคาแหละพี่น้องเนาะเอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะตอนนี้เพิ่นก็ ขึ้น อ่าคือค้างแล้วเรียบร้อยมีแต่ สิย้ายอันนั้นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าย้ายโครงย้ายหยังมันนั่นแหละบัดแหละเนาะ เอาโอเคพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สบายดีและสวัสดีพี่น้องไปแล้ว